เมืองไทยเงียบกริบไม่เดี๋ยวรอดู อาจจะมีมาตรการขนาดใหญ่ก็ได้น้อง
อืม
คือวันนี้มันควรจะเห็นแล้ว ถ้าถามแบบคนคาดหวังนะ
ค่ะ
เราต้องมีมาตรการเตรียมการแบบที่เกาหลีใต้เขาบอกภายในปลายเดือนนี้เป็นอย่างช้า อาจจะดำเนินการเรื่องคว่ำบาตรทางการเงินกับใครก็ตามที่โยงใยกับ เป็นกรุ๊ป รวมถึงหุ้ยวันกรุ๊ปถูกไหม กับประเด็นเรื่องทรัพย์สินต่างๆถ้ามี อย่างน้อยต้องประกาศแล้วไหม
อืม
กรณีที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยต้องดำเนินการยึดไหม
ค่ะ
นี่ไง
เดี๋ยววันเนี้ย
เอาวันนี้คาดหวังจริงๆนะคำตรีประชุมกันเนี่ยเมื่อวานนี้เก็บโทรศัพท์หมดเลยกลัวข่าวรั่ว
ใช่ค่ะ ค่ะเมื่อวานที่ประชุมคณะกรรมการสแกมเมอร์แก้ปัญหาสแกมเมอร์ที่ท่านนายกเป็นประธานเนี่ยค่ะประชุมกันแล้วก็วันนี้จะมีรายละเอียดที่จะเข้าที่ประชุมครม.นะคะแต่เมื่อวานเนี่ยที่ท่านนายกพูดเบื้องต้นก็คือจริงๆอ่ะเรามีจับเรามียึดทรัพย์เรามียึดเงินสดแต่ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์กัน ท่านบอกแบบนี้ค่ะจริงๆเราก็มีทำเหมือนกันเราก็ยึดแล้วก็เมื่อวานก่อนเข้าประชุมเนี่ย
คือประเด็นก็คือยึดอะไรไง
ท่านบอกยึดทรัพย์ยึดเงิน
ไม่ใช่หมายถึงยึดใคร
อ๋อค่ะ
ตอนนี้สังคมย่อมต้องคาดหวังเป็นกบ
อืม
หุ้ยวันถูกไหม
ค่ะ
ก็อเมริกาเอยอังกฤษเอยเกาหลี
อืม
สิงคโปร์เริ่มแล้วนะ
อืม
สิงคโปร์เริ่มจับคนเกาสิงคโปร์นะ ที่มีเส้นทางไปโยงใยกับเป็นกบอ่ะ ที่นำเสนอไปเมื่อวานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
รอสักนิดหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวที่เกาหลีปลายเดือนเขาก็จะมีออกมาตรการซึ่งเขาระบุว่าเป็นมาตรการที่เด็ดขาดที่สุดของรัฐบาลกรุงโซลออกมา
ทางการเงิน
ค่ะ
อร่อยนะเนี่ย เอาแบงก์ก็ได้แบงก์
คุณผู้ชมถามว่าอยากให้คุยกับคุณแบงค์
คืออย่างนี้ คือถ้าถามผมนะ แบบกลางๆเลยนะ
ค่ะ
ชิโน-ไทยเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เกี่ยว
เขาเป็นแค่เจ้าของอาคารที่บริษัทนี้มาเช่า
เหมือนกับว่ามีอาคารให้เช่าในประเทศเนี่ย
ค่ะ
บริษัทไหนเขาจะมาขอเช่าอ่ะ
ค่ะ
มันก็ปกติไหม อันนี้ถ้าถามแบบเป็นกลางเลยอ่ะ
ค่ะ
คือเขามาขอเช่าทำสำนักงานน่ะ ตึกไหนก็ตามในกรุงเทพหรือในประเทศไทย มีบริษัทไหนมาขอเช่าณเวลานั้นมันต้องตรวจสอบกันไหมอ่ะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นถูกไหม ไม่มีปัญหาเลยจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยในประเด็นเรื่องอาคารชิโน-ไทยเนี่ย คือก็ เอาเป็นอาคารแล้วก็บริษัทที่ดูแลเรื่องผู้เช่าถูกไหม
ก็คือ HTR
ซึ่ง ไม่สามารถจะโยงได้เลย
ค่ะ
เพราะในมุมก็คือมันเป็นอาคารให้เช่าอ่ะ
ค่ะ
ขอเช่าสถานที่ต้องตรวจสอบไหม ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ คือณเวลานั้นยังไม่มีประเด็นถูกไหม
อืม
สอง ต้องตรวจไหมใครมาเช่าอาคารน่ะ ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดว่า
อืม
จะตั้งรัฐมนตรีต้องส่งไปหน่วยงานต่างๆมีประวัติไหมอ่ะ นี่เดี๋ยวหาว่าผมเข้าข้างอ่ะ
คุณผู้ชมมีหาว่าเขาค่ะ
เอานี่กลางๆเลย เกิดเราเป็นเจ้าของตึกแถวแล้วมีมิจฉาชีพมาเช่าอย่างเงี้ย
ค่ะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
นี่ตายแล้วโดนอนุทินซื้อไปอีกแล้ว แต่ถ้ามองกลางๆอีกเหมือนกัน ศุภณัฐก็ดีเนี่ยก็เป็นเพียงการให้ข้อมูลนะ
ใช่ก็คือบอกว่าข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับข้อมูลหน้าเพจเว็บของ Prince International เนี่ยระบุสถานที่ตั้งของบริษัทเอาไว้ตรงกันก็คืออยู่ที่อาคารชิโน-ไทย คุณแบงค์แจ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เอามาให้ดู โพสเอามาโพสอ่ะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่ฟ้องปิ๊งกรุ๊ป ทำไมถึงไม่ฟ้องกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ
ทำไมถึงไม่ฟ้องใครนะตะเกีย
มีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีอ้าวหายไปไหนละ
คือประมาณว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีข้อมูลนี้
ใช่ทำไมไม่ฟ้องเฉินจื้อทำไมไม่ฟ้อง Prince Holding Group ทำไม